ข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะรดน้ำเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รูปทรงที่สวยงาม ซึ่งผมชอบมากๆ มันจะเป็นทรงไข่ แล้วก็จะมีเป็นฐานเหล็กสีเป็นเหล็กเส้นนะครับ สีดำเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันว่าที่ผมจะมาเปลี่ยนถ่าย มันเป็นต้นอะไรบ้าง
รกรังรูม
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวกระถางต้นไม้ครับผม เบิร์นว่าช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราแต่งห้องใหม่ไปนะครับผมก็มีการเอาต้นไม้นะครับมาตกแต่งในห้อง ซึ่งคุณสมบัติต้นไม้ที่เรามาปลูกก็คือไม่ปล่อยสารคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศในห้อง ซึ่งต้นไม้ในห้องผมอ่ะก็จะมีทั้งต้นมอนสเตล่านะครับ ต้น แก้วมรกตนะครับ แล้วก็มีเล็บมังกรนะตรงนี้รวมถึงไอ้นี่ด้วยว่านหางจระเข้นะครับ ก็มีทั้งหมด4ต้นนะแต่ว่ากระถางที่ผมซื้อมามันมีทั้งหมด3ใบก็มี3ขนาด ซึ่งต้นไม้ที่ผมปลูกก็มีทั้งหมด3ขนาดเดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามีต้น ขนาดไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อน นี่ครับที่ผมสั่งมา ราคาทั้งหมดนะครับที่ผมสั่ง อยู่ที่375 บาทนะครับ มันก็จะมีเป็นไซส์ ขนาด 19 คูณ 20 เซนนะครับ 13.8 คูณ 15 เซน แล้วก็ 11.3 คูณ 13 เซนนะครับ ก็เป็นกระถาง 3 ขนาดที่ลดหลั่นกันลงมานะฮะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 120 100 สูงสุดกระถางใหญ่สุดก็คือ 150 บาท รวมแล้วก็คือ 375 บาทนะครับ อันนี้ แล้วข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะรดน้ำเองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รูปทรงที่สวยงาม ซึ่งผมชอบมากๆ มันจะเป็นทรงไข่ แล้วก็จะมีเป็นฐานเหล็กสีเป็นเหล็กเส้นนะครับ สีดำ ซึ่งมันจะค่อนข้างเข้ากับห้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นไง ตรงตามปกที่เรา คิดไว้ไหม นี่เราแกะของกัน ชึบ แต่เขาอันนี้เขาต้องบอกว่าเขาส่งของเร็วมากเลยนะครับผม สั่งไปวันจันทร์ วันพุธก็ได้แล้วนะ ประมาณ2วัน ว้า เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่ไงที่ผมบอกเห็นปะเป็นฐานเหล็กอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งแล้วเอาออกมาให้ดู เฮ้ย เขา แพ็กเกจจิ้งเขาโอเคเลยนะ ขอฉีกก่อน เฮ้ยหรือ เขาส่งมาแค่2ใบวะเนี่ย อ๋อ3ใบครับห่อกันอยู่ นี่ให้ดูขนาดเล็กสุดก่อน ขนาดเล็กสุดมันคือเท่าไหร่นะลืมละ มันคือ 11.3 คูณ 13 เซนนะคือตัวนี้ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็มีไส้ในที่ให้ใส่น้ำได้ นี่ฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่ด้านนี้ อ๋อ อย่างนี้ฮะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ ขนาดที่2อ๋อ ที่มันใส่น้ำอัตโนมัติอ่ะ ก็คือว่าเขาให้เชือกหย่อนลงไปนะฮะ แล้วก็ให้มันดูดน้ำขึ้นมานั่นเอง ก็คือเจ๋งเนาะ ใช้แบบหลักการการกรองน้ำนั่นเอง แต่จริงๆอ่ะผมใช้ Foxy ฉีดต้นไม้อยู่แล้ว นี่คือขนาดที่2ครับ นี่มันก็เป็นอย่างนี้ สวยงาม ใบสุดท้ายขนาดใหญ่สุด ขาตั้งไม่ออก แพ็กเกจค่อนข้างดีนะครับ กันกระแทกมาอย่างดี จนแกะแทบจะไม่ออก <laughs> โอเค ขนาด นี่ฮะก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าเจ๋งดี เห็นไหมเห็นไหม ทั้งหมดก็ราคา 375 บาท ถือว่าคุ้มเนาะ ได้3ขนาด เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันว่าที่ผมจะมาเปลี่ยนถ่าย มันเป็นต้นอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปฮะ ว่ามีตัว แก้วมรกต ว่านหางจระเข้ มอนสเตล่านะครับ แล้วก็เล็บคุด แต่เล็บคุดอาจจะไม่เปลี่ยนเพราะมันเป็นต้นเล็กนะ เรามาดูต้นแรกกันนะครับผมเป็นต้นที่ไซส์ขนาดใหญ่สุด นะครับ มันก็คือต้นมอนสเตล่านะครับ อันนี้ผมก็ตั้งที่ผืน ต้นมันค่อนข้างใหญ่ ซึ่งดูจากไซส์ขนาดของกระถางที่ซื้อมาแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะใส่ได้ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมก็น่าจะไว้คงเดิมนะครับ ไม่ได้เอามาใส่ เสียใจ เดี๋ยวไปหาซื้อกระถางใหม่นะครับ ส่วนต้นที่2นะครับ ขนาด รองลงมาก็คือต้น กวักมรกตนั่นเองนะฮะ อันเนี้ยน่าจะใส่กระถางใหญ่สุดก็คือตัวนี้นะฮะ น่าจะใส่ได้ ต้นนี้เป็นต้นที่ชอบที่สุดนะฮะ เพราะมันมีความเขียวมันเงา แล้วก็อยู่ข้างโซฟาด้วยนะ คือมันแบบได้ และยิ่งถ้าเราแบบ เปลี่ยนใส่กับกระถางนี้นะ มันน่าจะดูดีขึ้น เพราะมันมีสีดำตัดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากไปเปลี่ยนถ่ายกระถางเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นยังไง ส่วนต้นที่3นะครับผม ก็จะเป็นต้นนี้ครับ ก็คือต้น ว่านหางจระเข้นั่นเอง ซึ่งกระถางที่จะใส่ก็จะเป็น ไซส์รองลงมาครับ อันนี้คือต้นลำดับที่3ของผม เห็นว่าแบบมันขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนอีเดนผม ครับ แล้วก็ ส่วนต้นสุดท้ายนะครับ ก็เป็น เล็บมังกรป่ะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เปลี่ยนกระถาง เพราะว่ามันค่อนข้างเล็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะเป็นแมทสีดำ กระถางผมเป็นสีขาว ก็อาจจะไม่เข้า อันนี้ก็จะไว้เหมือนเดิม อันนี้เป็นต้นที่เล็กที่สุด ครับ
1 hour later.
ครับผมหลังจากที่ได้ลองไป เปลี่ยนกระถางนะครับ ปรากฏว่าเกิดเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นก็คือว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ผมมันต้นใหญ่เกิน ไม่เหมาะกับกระถาง เพราะว่ากระถางตัวเนี้ยที่วัดมามันเป็นถางมันเป็นตูดตื้นอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้แบบต้นไม้มันเยอะเกิน ใส่ ดินมันก็น้อย มันอาจจะไม่โตนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ เอาต้นใหม่มาปลูกมันเลยครับผม ซึ่งที่บ้านก็มีการปลูกไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปขุดมาปลูกเนี่ยครับ ก็จะได้มาเป็นต้น แก้วมรกต2ต้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นว่านหางจระเข้มา1ต้นนะครับ ก็ได้ต้นไม้เพิ่มเป็นสมาชิกใหม่นะครับ ที่เดบิวต์เข้ามาในห้องผมอีก3ต้น สิริรวมตอนนี้ห้องผมก็มีต้นไม้จริงๆอยู่ในห้องทั้งหมด7ต้นนะครับผม ก็ช่วยกันฟอกอากาศเข้าไปเต็มที่ครับ แล้วก็สร้างสีเขียวในห้องนะครับ เป็นกรีนโซนไป เดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันดีกว่า หาต้องอันนี้คือต้องลำบากแล้วว่าต้องจะหามุมไหนว่าตั้งพวกมันอยู่ เนี่ยน่ารักเนาะ สวยงามครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวดูรีวิวว่าเราเอาไปจัดตรงมุมไหนกัน นี่นะครับผม สวยงามมาก 3 ต้นใหม่ นี่นะครับผมก็ได้ที่ตั้งแล้วนะฮะ สวยงาม เป็นโซนสวนอีเดนนะฮะ